ทุกคนรู้จักสกินชิปเชิงบำบัดไหมคะ ฟังดูแปลกๆ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการที่เวลาเราไปนวดแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ต้องเป็นหมอนวดคนนี้เท่านั้น แล้วเราจะรู้สึกแบบว่าอุ่นใจทุกครั้งที่เขามานวดให้เรา แล้วก็น้ำหนักมือใดๆต่างๆ มันเกิดการคุ้นเคย ผิวหนังของเราเป็นอวัยวะรับการสัมผัสที่ใหญ่ที่สุด เมื่อถูกนวดหรือถูกสัมผัสอย่างอ่อนโยน ร่างกายจะส่งสัญญาณไปยังสมอง somatosensory cortex ทำให้สมองบันทึกความรู้สึกดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับคนที่เราสัมผัสหรือเขาสัมผัสเราค่ะ สมองจะเชื่อมโยงสัมผัสกับตัวบุคคลค่ะ เช่นความอุ่นของมือ น้ำหนักกดที่พอดี หรือจังหวะการสัมผัส สมองบันทึกไว้ในหน่วยความจำอารมณ์ emotional memory ที่เชื่อมโยงกับบุคคลนั้นโดยเฉพาะ การนวดหน้า นวดตัว นวดศีรษะ หรือสัมผัสที่ผ่อนคลาย จะกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพันค่ะ ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และไว้ใจ จิตใต้สำนึกจะผูกประสบการณ์ดีๆ เข้ากับตัวบุคคลที่สัมผัส ไม่ใช่แค่การกระทำนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมลูกค้าของคุณจะชอบพูดว่ารู้สึกผ่อนคลาย สบาย และไว้ใจมากๆ เวลาที่นวดกับคุณนะคะ การสัมผัสซ้ำๆนะคะ ยังอ่อนโยนนะ ทำให้เกิด bonding หรือสายใยผูกพันค่ะ คนที่ถูกนวดจะรู้สึกว่าคนนวดเข้าใจร่างกายของเรา จิตใต้สำนึกตีความว่านี่แหละคือคนที่เข้าใจและดูแลเราได้ดีที่สุดค่ะ จิตวิทยานะคะบอกว่าสมองเราจะไม่จดจำหรือสัมผัสเพียงอย่างเดียว แต่บันทึกน้ำเสียง กลิ่น การหายใจ และพลังงานของคนนวดด้วยนะคะ เมื่อรวมกันแล้วมันคือลายเซ็นการสัมผัส Touch Signature จึงแทบไม่สามารถถูกทดแทนได้ด้วยคนอื่นเลยนะคะ